ต่อให้เอ่อจะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นมาแม่ก็ยังภูมิใจที่ว่าแท็กก็ผ่านแม่ก่อนหนูนะคะ
เดี๋ยวนะคะ แหม ภูมิใจอ่ะ
<laughs>
กับแท็ก
ค่ะ
อ่าเป็นข่าวกันจริงค่ะ
อุ๊ย
เดี๋ยวนะคะ เป็นข่าวกันจริงแต่ว่าไม่ได้เป็นแฟนกันค่ะแล้วก็ไม่ได้มี
ค่ะ อ๋อแค่ข่าว
ไม่ได้มีสัมพันธ์สวาทไม่ได้มีอะไรลึกซึ้งซึ่ง
อื ม
ซึ่งก็ยอมรับค่ะว่าคุณแท็กเนี่ยก็ ก็รู้สึกดีรู้สึกปลื้ม
เออ
แต่ไม่เคยบอกใหม่ตรงๆก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ได้ข่าวจากคนอื่นเยอะมากว่าเราแบบเป็นเหมือนแบบ ผู้หญิงในสเปคเขา
อ๋อเขาพูดเหรอคะ
เขาพูดค่ะแล้วก็พูดกับคนใกล้ตัวเยอะมากอะไรเงี้ย
อื ม
ซึ่งก็ทราบแต่ว่าก็ก็ก็รับทราบมาโดยตลอดแล้วก็ร่วมงานกันแล้วก็พูดคุยกันแต่ว่าก็เป็นเป็นแบบแค่เพื่อนนะคะ
ค่ะน้องใหม่คะแล้วมีการลงรูปในไอจีมันเป็นไอจีหนูและไอจีเขาคะ
<laughs> หนูไม่ค่อยได้ลงรูปผู้ชายก่อนนะคะ
ก็แสดงว่าเขาลงเหรอคะแล้วเขามีข้อความอะไรต่อมีอะไรมันหมายความว่ายังไงกันคะหนูได้เห็นไหมคะไอจีเขาอะ
นี่อาจารย์วันๆอาจารย์ไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากเปิดไอจีหนูแล้วก็มาใช่ไหมคะ
อ๋อแม่ เรื่องชาวบ้านเป็นประจำแล้วค่ะไม่ต้องกังวลหรอกค่ะแม่ปลูกเผือกเป็นไร่ๆเลยค่ะ
ไม่ใช่ค่ะก็หนูเห็นอาจารย์รู้ลึกรู้จริงขนาดนั้น
ก็จริงไหมคะหนูเขาลงแล้วเขาอะไรคะ
เอางี้แท็กเป็นคนลงซะส่วนใหญ่ซึ่งซึ่ง
อ๋อ
แท็ก แท็กลงเพราะว่าหนึ่งเป็นเพื่อนกันก็สามารถลงได้
ค่ะ
รู้สึกดีแบบไหนก็สามารถลงได้แล้วหนูก็โสดหนูก็ไม่ได้มีใครเพราะฉะนั้นลงไปก็ไม่ได้หนักหัวใครถูกไหมคะ
ค่ะ อ่ะ ก็ไม่ได้หนักหัวแม่ค่ะแม่หม้อไม่มีค่ะแม่ไม่มีอะไรอยู่บนหัวอยู่แล้วนะคะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ค่ะหนูไม่ได้ว่าอาจารย์ค่ะ
เข้าใจค่ะ
ไม่ได้เป็นปัญหาต่อสังคมเลยที่แท็กจะลงรูปหนูและแท็กก็ก็ก็คงก็คงมีความรู้สึกว่าอยากที่จะคุยกับใหม่ในฐานะที่อาจจะมากกว่าเพื่อน
เออ อืม
ก็ได้ก็มีสิทธิ์เพราะเราต่างคนต่างโสดแต่ถามว่าแท็กคือผู้ชายในสเปคไหม
เออแม่อยากรู้หนูชอบเหรอคะประเภทแบบ
ทำไมคะอาจารย์
กล้ามใหญ่โตสักลายพลอยอย่างเงี้ยแล้วก็เดินมาอ๋อมาอย่างเงี้ย
อ้าวอาจารย์คะคนสักไม่ได้แปลว่าติดคุก
แม่ไม่ได้พูดว่าเขาออกจากคุกค่ะ
คน ไม่ใช่ค่ะคนสักไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนเลวคนสักไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนไม่ดีถูกไหมคะ
ไม่ค่ะแม่กำลังจะบอกหนูว่าทำไมหนูมาชอบแบบเดียวกับที่แม่ชอบ
<laughs> แม่อยู่ใกล้ๆหนูจะแท็กมือ
อะไรอย่างเงี้ยนะอย่าแย่งกันนะลูกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> คืออย่างนี้ค่ะแท็กเป็นผู้ชายในสเปคใช่เพราะหนูเนี่ยอาจารย์ก็น่าจะรู้จักหนูดีหนูชอบคนที่แบบดูแบบแบดบอย
ค่ะ จริงเหรอหนูก็แกล้งทำเป็นชอบแบบแบดบอยแต่แม่ได้ข่าวว่าหนูชอบขาวๆตี๋ๆนะคะ
เอางี้ เอาอย่างนี้ ชอบ
อะค่ะ
ชอบก็ส่วนชอบ
เออ
นะคะครอบครัวหรือพ่อของลูกก็อีกสเปคหนึ่ง
หนูชอบอะไรในตัวแท็กมากที่สุดคะ
ชอบอะไรในตัวแท็กเหรอคะ
เออ
อืมเขานิสัยคล้ายๆหนูมั้งคะอาจจะเป็นคนตรงๆแล้วก็เป็นคนที่
ค่ะ
มั่นใจในตัวเองแล้วก็เป็นคนที่คุยเก่งมีเสน่ห์ take care หนูเป็นคนแบบนี้ทั้งหมด
ค่ะถ้ามีคนถามว่าตกลงใหม่กับแทค ภรันยูสองคนนี้มีสถานภาพแบบไหนกันคะ
ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นเพื่อนกันค่ะ อนาคตไม่แน่
ค่ะ
ไม่รู้ ซึ่งก็ก็ถือว่าโอเค ก็ขอบคุณ แต่ที่สำคัญคือขอบคุณแฟนคลับมากกว่าที่จิ้นหนูกับแท็ก
ค่ะ
ซึ่งแท็กเนี่ยเขาเป็นคนแฮชแท็กเอง ที เอ็ม ก็คือแท็กกับใหม่
อืม ก็โอเคนะ
ก็ไม่ก็ก็ขอบคุณแล้วกันที่
ติดตามแล้วก็ดูกันไปแล้วกันนะว่าวันข้างหน้ามันจะมีเขาเรียกอะไรวิวัฒนาการไหมวิภาษาในวงการนักข่าวมากเลยเนาะ
ที่เอ็นดู ก็ก็คงเป็นได้แค่เพื่อนละค่ะ
ค่ะน้องใหม่คะแม่ก็รู้จักหนูมานานพอสมควรที่ผ่านมาแม่เห็นหนูไปเกาะแกะอยู่แถวสนามรถแข่งอยู่นี่หนูไม่ไปแล้วเหรอคะ
อ่าสนามแข่งรถเหรอคะ
ค่ะ
เคยไปค่ะ
หรอ
ตอนนี้ก็ยังไปได้ค่ะ ไม่มีปัญหา ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกแย่ ไม่ได้รู้สึกอคติ ไม่ได้รู้สึกต่อต้าน หรือมีทัศนคติในแง่ลบ
เหรอคะ
ก็ยังไปได้อยู่ แต่ถามอันนี้อาจารย์คืออาจารย์บอกอยากอยากให้ตอบตรงๆ อาจารย์ก็ถามหนู
ตอบตรงๆเออถามตรงๆเออเลิกกันนักแข่งรถมันเข้าไปแล้วใช่ไหม
ถามตรงๆเลยดีกว่า เนี่ยแหละค่ะ หนูต้องการคำนี้
เออเลิกเขาเขาเลิกเขาเขาเขาเลิกกับเราหรือเราเราเทเขาทิ้งคะเออ
เอ่อชัดเจนเลยค่ะว่าเลิกแล้ว
อืมก็แค่นั้นนะเนาะ
ค่ะ
ในที่สุดลูกแม่ก็พ่ายแพ้แม่พริตตี้พวกนั้นใช่ไหมคะ
อาจารย์ยังจำได้อีกเหรอ
แม่ แม่สอนหนูทุกอย่างหนูไม่เอากลยุทธ์ที่แม่สอนไปใช้เลย
อาจารย์คะหนูอยู่ชั้นสิบหกเขาอยู่ชั้นหนึ่งค่ะ
เออใช่เรื่องอะไรต้องลดตัวลงเป็นแรก
เปล่าหนูไม่ได้ว่าใครค่ะ แต่หนูแค่รู้สึกว่าหนูมองลงมาดีกว่า
อืมนะใช่ไหมคะ
หนูเรียนจบ หนูตอนนี้หนูเรียนป.โทอยู่
ค่ะ
หนูไม่ได้ดูถูกใคร ทุกคนดีหมด ทุกอาชีพดีหมด พริตตี้ดีๆเยอะค่ะ หนูไม่อยากให้ให้ใครมองว่าพริตตี้เป็นอาชีพที่ไม่ดีไม่ใช่ พริตตี้เป็นอาชีพที่ดี หนูไหว้พริตตี้ได้ หนูสวัสดีพริตตี้ได้
อืม
เพราะทุกๆคนเป็นคนดีกับหนูและน่ารักกับหนู
ค่ะ
แค่เป็นเศษเสี้ยวบางคนในจุดเล็กๆเท่านั้นเอง อย่าไปเหมารวมเขานะคะแล้วก็ไม่ได้พ่ายแพ้ต่อเขาหรือต่อใคร
อืม
แต่ว่าแพ้ต่อใจของกันและกันดีกว่าค่ะ ซึ่งเราอาจจะเข้ากันไม่ได้ แล้วก็ซึ่งเคยลองเข้าแล้วในหลายๆเรื่องเข้าใจ
อืม
แล้วก็พยายามพยายามปรับตัวแล้วก็จูนทัศนคติต่างๆ เขาก็ยังมีความรู้สึกว่ายังอยู่กับในสังคมเรื่องแข่งรถ แล้วก็ปัญหาเดิมๆก็จะเจอ ซึ่งหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนทน หนูเป็นคนอึด แล้วก็ให้อภัยได้ แต่เมื่อไหร่ที่เจออะไรเหมือนคนโดนตบหน้าบ่อยๆอะค่ะโดนตบไม่ไม่ได้ตบจริงนะ โดนตบหน้าบ่อยๆ อันไหนทนทนได้ เมื่อไหร่ทนไม่ได้ก็คือไปก็แค่นั้นจบ เจ็บไหมเอาอย่างนี้แล้วกันค่ะอาจารย์หนู ไม่มีใครที่ทำให้หนูเจ็บได้เท่ากับการที่รักพ่อรักแม่
อืม
ไม่มีเรื่องผู้ชายคนไหนที่จะทำให้หนูใช้คำว่าหนูเจ็บกับผู้ชาย หนูมีการศึกษาพอ อาจารย์หรือพ่อแม่หนูสอนมาดีพอว่าหนูควรจะต้องเจ็บกับสิ่งไหน
อืม
ผู้ชายสักคนไม่สามารถที่จะมาใช้คำนี้กับหนูได้
ตายแล้วลูกแม่สตรองมาก
ขอบคุณค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วถามว่าผิดหวังไหมเสียใจไหมมีค่ะ ผิดหวังเสียใจรู้สึกแย่ แต่เราจะไม่เจ็บ แล้วเราต้องจบแค่นั้นเอง แล้วก็พ่อแม่คือที่สุดเราจะเจ็บได้จะร้องไห้ได้หนักๆฟูมฟายต้องเป็นกับพ่อแม่เท่านั้นจริงๆแล้วหนูเลิกไปนานแล้ว
อืม
แต่ว่าไม่อยากออกมาแถลงข่าวหรือพูดต่อหน้านักข่าวแล้วร้องไห้มันดูอะไรอาวรณ์
เออใช่
มันดูมันรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้แบบ
ไม่ได้คะแนนลูกแม่ตก
คือมันมีความรู้สึกว่า ผู้หญิงเราควรจะมีค่าแล้วดูดีกว่าการที่ต้องมานั่งร้องไห้ใส่กล้องอะไรอาวรณ์หาผู้ชายให้กลับมาหาเรา ซึ่งหนูรู้สึกว่าไม่
เออ
มันดูไม่มีค่า
สู้เรานัดนักข่าวเลยดีกว่าประกาศมีผัวใหม่เลยดีกว่าใช่ไหมคะลูก
ไม่ค่ะ
อ๋อไม่หรอกคะหนูค่ะแม่ได้ข่าวว่าหนูก็เริ่มมีดุกดิกกุ๊กกิ๊กคนใหม่เดี๋ยวนี้หนูสวยขึ้นไปไหนมันไหนดอกกลีบกุหลาบโรยพรึบไปหมดเลยหนูมีคนใหม่แล้วเหรอคะ
ยังค่ะ
เอ๊ะทำไมแม่ได้ข้อมูลว่าหนูมีอย่าโกหกมาในห้องส่งฉันเห็นนะคะ
เดี๋ยวนะคะ ไม่ค่ะ ก็คือ ทุกคนที่เข้ามาก็ขอบคุณมาก
ค่ะ
ๆ ค่ะ ที่แบบว่า ประทับใจในตัวหนู แล้วก็เอ็นดูในตัวหนู
ค่ะ
ก็ขอบคุณมาก ๆ ที่ที่รู้สึกดี แต่ก็ยังไม่ได้แบบว่าตัดสินใจ
อืม
ค่ะ
ต่อไปนี้เราก็มีสิทธิ์เลือก
ฮะ
แล้วเราก็เลือกให้ดีที่สุด
ต้องให้ดีที่สุดค่ะ
เพราะหนูไม่ใช่แค่สวยเท่านั้นหนูยังมีความเก่งหนูยังมีดีกรีถูกต้องไหมคะและที่สำคัญมีความรักที่ยิ่งใหญ่จากพ่อจากแม่เป็นภูมิคุ้มกันเราก็ไม่ต้องไปโหยหาความรักจากใครใช่ไหมคะ
ค่ะ ถูกค่ะ บ้างเล็กน้อยบางวัน <laughs> มีบ้างค่ะ
ก็ต้องมีบ้างใช่ไหมคะ น้องใหม่คะปีนี้เราจะมีโอกาสได้เห็นชุดปฏิทินหรือผลงานวาดวิวสยิวกิ้วของใหม่สุคนธวาไหมคะ
ไม่ชอบคำว่าสยิวกิ้วเลยอะอาจารย์
ไม่ มันน่ารักอะว่าวิวสยิวกิ้วอะไรอย่างเงี้ยหนูจะมีภาพอย่างนั้นอีกไหมคะ
อ่าอาจจะมีบ้างในตามอีเวนต์สิ่งที่แบบจะมาถ่ายแบบเดิมๆเลยอย่างเงี้ยคงไม่มีเพราะว่าหนูต้องให้เกียรติสถาบันที่หนูเรียนอยู่
ค่ะเออใช
ซึ่งหนูวาง่แผนเอาไว้คืออย่างที่หนูเคยบอกไปคือหนูเรียนจบมาได้เกียรตินิยม
ค่ะ
และหนูก็อาจจะมีลุ้นเกียรตินิยมปโทอีกครั้งหนึ่ง
เออ
แล้วก็อาจจะได้ทุนเรียนดีถึงปริญญาเอก แล้วก็อาจจะได้เป็นอาจารย์ในต่อๆไป ซึ่งสิ่งที่หนูทำต่อๆไปหนูต้องวางแผนมาตั้งแต่
เออใช่
ข้างล่างก่อน
ตาย
ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะมีปัญหาแบบที่เราเคยอ่านข่าวกันว่า ถึงจุดๆหนึ่งแล้วโดนขุดคุยต่างๆนานา
ใช่
หนูต้องให้เกียรติองค์กรที่หนูทำงานกับทุกค่ายทุกช่องที่ให้งานหนู
อืม
สิ่งที่เขารักหนูและให้หนูไปร่วมงานด้วย ต้องอยากให้ภาพพจน์ ทุกสิ่งดูดีและหนูจะมาทำลายภาพพจน์ขององค์กรต่างๆ
อืม
เพราะความเซ็กซี่ของหนูหร้อมันไม่ใช่
โอ อุ๊ยตายหนูเป็นคนคิดละเอียดแล้วคิดถึงอนาคตทุกอย่างเลยแม่ปลื้มใจมากน้องใหม่สุคนธวาคะมีคนเขาบอกว่าเมื่อกี้หนูก็แพลมแพลมมานิดหนึ่งตอนต้นรายการว่าหนูไปเจอหมอดูเขาทักหนูหนูก็เลยไปใส่คางมาซะแหลมเสริมจมูกทำตาสองชั้นขุดลักยิ้มเสริมหน้าอกอุ้ยแม่จดไม่ไหวเขาบอกว่าหนูทำมายี่สิบกว่ารายการเยอะไหมคะลูก
ค่ะ
จริงไหมคะ
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
เหรอคะใหม่ทำอะไรบ้างลูก
อาจารย์ค่ะหน้าหนูอ่ะก็ยังเป็นหน้าที่แบบเอางี้เบ้าหน้าเดิมๆหนูก็ดีอยู่แล้ว
เออจริงอันนี้จริงเห็นค่ะเก่าๆก็แย่แต่
อาจารย์เคยเห็นหน้าเบ้าเดิมหนู ใช่ไหมคะ
เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ
เบ้าเดิมหนูดีไหมคะอาจารย์การันตีก่อนค่ะ
เดียนว่ามี ดีค่ะเดียนมีรูปเปรียบเทียบค่ะดูกันเอาเองดีไหมคะอ่า
<laughs> เฮ้ยมันไม่ได้ต่างเลยอะกับเบ้าหน้าเดิมที่ธรรมชาตินะคะ
ไม่ค่ะมันต่างนะคะ แต่รูปที่มีนะคะก็ยังไม่เท่าที่นั่งอยู่ตรงนี้สุคนธวาคะแม่ขอชมค่ะหนูเป็นผู้หญิงที่สวยมากค่ะ
คือ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะหนูสวยงามมากๆเลยขอโทษนะคะตรงนี้คือของแม่สั้นมากหน้าแม่เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเขียงหั่นหมูเลยหนูคะหนูทำตรงนี้มาแข็งหรือนิ่มคะตรงนี้
ให้จับค่ะ
จริงเหรอ
อย่าเขย่านะคะ
เอาแม่ขอแตะขอแตะนิดเดียวได้ไหมคะขอแตะนิดเดียวลูก อุ๊ยมันก็นิ่มๆเนาะ อ๋อ
ค่ะ มันก็โอเคค่ะก็ก็ก็ยอมรับถ้ามานั่งหลอกนักข่าววันหนึ่งถ้าเขารู้ความจริงขึ้นมาเขาจะเสียความรู้สึกกับหนูไหมในสิ่งที่เขามองว่าสุคนธวาเป็นคนแบบนี้มาตั้งนาน
ค่ะ
แต่ทำผิดครั้งเดียวกลายเป็นว่าย้อนกลับมามองทุกอย่างว่า
ใช่พูดไม่จบ
ที่ผ่านมาไอ้นี่มันโกหกตลอดไม่ใช่หนูจะไม่เอาครั้ง่เดียวของหนูมาทำลายชีวิตสิ่งดีๆของหนูมาทั้งหมด
อืมใช ค่ะ
ก็ก็ทำก็บอกว่าทำแล้วก็
ค่ะ
ทำไมอะทำแล้วสวยขึ้น
ถูกต้องทำแล้วสวยขึ้นเดียนชอบแล้วก็ทำแล้วแก้เคล็ดได้ด้วย
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ทำแล้วแก้เคล็ดด้วยแล้วก็
มีผู้ชายใหม่เข้ามาทันทีหลังจากทำเสร็จ
ไม่เกี่ยวมี
โอเคเลยค่ะ
มีเป็นละลอกละลอกของหนูแต่หนูเป็นคนเก็บเงียบ
อ๋อ เหรอคะน้องใหม่คะปีนี้เป็นปีที่เขาบอกว่าเป็นปีที่มีโอกาสจะรุ่งเรืองร่ำรวย
ค่ะ
น้องพูดกับคุณผู้ชมที่เป็นสุภาพสตรีสาวแล้วก็สวยๆทุกคนสิคะแม่อยากให้เห็นผู้หญิงไทยเก่งกล้าและมีมันสมองอย่างหนูพูดเลยค่ะ
ก็จริงๆแล้วต้องบอกนะคะว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้เนี่ยก็เป็นปีที่ดีของคนที่อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆถ้าหากว่าสิ่งที่ไม่ดีในปีที่แล้วเนี่ยอย่าไปคิดเลยค่ะจริงๆแล้วคนเราอนาคตดีได้ต้องมองอดีตแต่เราอย่าไปยึดติดกับอดีตมากเพื่อทำให้อนาคตเนี่ยมันแย่
อืม
แล้วก็จะบอกว่าคนเราถ้าจะสวยมีสิ่งดีๆเข้ามางานเงินผู้ชายอยู่ที่ตรรกะและความคิดในสมองของเรา
อ
ว่าเราเนี่ยื
ม
คิดแบบไหนพิจารณาแบบไหนแล้วแล้วตัดสินด้วยอารมณ์ อี คิว หรือ ไอ คิว ยังไงโชว์กลิ่นของเราให้เยอะๆกับทุกๆเรื่องแล้วเราจะมีคุณค่าเองไม่ต้องรอว่า ไม่ต้องรอว่าเราจะต้องเป็นยังไงกับชีวิตของเราเรากำหนดของเราได้สิ่งที่ดีที่สุดคือการกระทำความคิดคำพูดทุกวินาทีที่เราพูดออกมาอย่างไตร่ตรอง
ปีใหม่นี้ขอให้หนูเจอใหม่แล้วก็สมหวังนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะอุ้ยตายแล้วคุณผู้ชมเจ้าขาอย่าลืมนะคะติดตามชมรายการยิ่งศักดิ์ยิ่งแซ่บได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะทางช่อง เก้า MCOT HD เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ดีใจจังเลยขอให้หนูได้ขอให้หนูได้ขอให้หนูโดนนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะ เอาเป็นว่าขอให้โดนก่อนแล้วขอให้ได้ได้ไหมคะ
อย่าเลยค่ะหนูได้ก่อนแล้วค่อยโดนสิคะโอ้นะคะกรมคุมประพฤติของท่านกำลังจะมีวิธีการเขาเรียกอะไรนะคะไม่ต้องติดคุกอะค่ะท่านจะทำยังไงคะ
อ้าวเหรอคะ
ฝังไว้ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งจะเชื่อมโยงกับทางดาวเทียม
ดู modern เดี้ยนอยากใส่ค่ะมันดูสวย
ผู้กระทำผิดเนี่ยใส่ที่ข้อเท้า
แล้วเดี้ยนกลับไปบ้านข้างบ้านก็มองโอ้ยอีนี่มีกำไลไปฆ่าใครตายมาเดี้ยนจะอยู่ในสังคมยังไงกับอีกำไลนี่ค่ะท่านคะประจานเดี้ยนค่ะ คนไทยติดคุกคดีอะไรมากที่สุดคะ
ถ้ารู้แล้วเนี่ยคงไม่อายไปทั้งโลกนะฮะท่านอาจารย์
ค่ะบอกเถอะค่ะ